สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของ อ่างเก็บน้ำห้วยศาลา ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งผลจากการที่ฝนตกติดต่อกัน หลายวันนะครับ คุณผู้ชมดูขออภัยนะครับคุณผู้ชมดูนะครับ น้ำเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็ลม ลมแรงมากนะครับคุณผู้ชมดูนะครับโอ้โห ลมแรงมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับขี่รถ ชมบรรยากาศนะครับเสียงลมอาจจะแรงไปหน่อยนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับ นี่คือบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำห้วยศาลานะครับ ซึ่งน้ำก็เริ่มมีพอสมควรแล้วนะครับแต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่าน ขี่รถชมบรรยากาศกันนะครับบน สันของอ่างเก็บน้ำห้วยศาลาตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ลมแรงมากนะครับคุณผู้ชมวันนี้ มีเกี่ยวด้วยนะครับคุณผู้ชมสวยงามนะครับ ก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็พาคุณผู้ชมนะครับมา ชมบรรยากาศกันก็สุดท้ายของอ่างเก็บน้ำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ ก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับคุณผู้ชมครับ จาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ